เดี๋ยวมาดูปลาหมึกนะครับ สั่งมาจากสงขลานะ บรรยากาศดีเลยสั่งปลาหมึกมาย่าง นะ เดี๋ยวนี้สั่งอาหารทะเลกลายเป็นเรื่องง่ายแล้วนะ อยู่จังหวัดน่านคลิกไม่กี่ทีนะ อาหารทะเลมาถึงแล้วอ่ะเดี๋ยวมาดูกันหน่อยว่า ข้างในจะเป็นยังไง พอดีไปกินบ้านน้องมานะ มันอร่อย ตัวใหญ่มากนะ แล้วก็ไม่เค็มด้วย อ่ะเดี๋ยวมาดูกันเป็นยังไง
นั่งหันนั่งต้อยปู
อันนี้ผมสั่งมาอย่างละครึ่งกิโลนะ นี่เป็นหมึกกระตอย
หมูกระตอย
เออหมึกกระตอยนะ อันนี้ครึ่งกิโล นี่ตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวมาดูนี่ตัวใหญ่ นี่ตัวใหญ่ไหม ตัวโคตรใหญ่เลยนะ อ่ะเดี๋ยวมาดู ดูใกล้ๆ นี่ไง โอ้โห ตัวใหญ่ไหม นี่ดูฝ่ามือ ตัวใหญ่มากนะ ไปชิมมาน้องมันทอด โอ้ ไม่เค็มรสชาติโคตรดีเลย ตัวใหญ่แล้วฝ่ามือ เอาคุณลอง ลองเอามือไปเทียบดูดิ เร็ว นี่ โอ้โห เป็นไง ใหญ่กว่ามือคุณอีกนะ นี่ เด็กหกขวบนะ โอเค เดี๋ยวผมแจ้งพิกัดไว้นะสำหรับคนที่สนใจนะ เป็นของขวัญ
โอ้ยแม่
ปีมงปีใหม่ซื้อให้ญาตินะ เออ ผมว่าแจ๋วนะ รสชาติดีมาก แล้วก็ได้ของไวนะ สามวันก็ได้แล้วนะครับ สั่งอาหารทะเลนี่กลายเป็นเรื่องง่ายนะ โอเคครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับสำหรับคนที่สนใจนะ อร่อยมากสั่งไปลองกันดูนะครับ โอเคสวัสดีครับ ได้ออก YouTube
ให้เอาเหรอเอาอยู่
<laughs>
แฟนตูครับ
พ่อไหนดู
เดี๋ยวไว้กินกับเบียร์นะ กินกับเบียร์ปีใหม่นี้ เดี๋ยวสั่งมาอีก ย่างกินกับเบียร์นะ อากาศหนาวหนาวย่างปลาหมึกกินสุดยอด <laughs> นะสำหรับใครยังไม่รู้ว่ากิจกรรมหน้าหนาวนี้ นั่งกินเบียร์ไปด้วยย่างปลาหมึกไปด้วยนะ สนุกแน่นอนนะ ย่างหมูย่างหมึกอ่าอันนี้ผมเลือกเอามาปลาหมึกแห้งนะ เดี๋ยวมาเคี้ยวเล่นเพลินๆ
พ่อเดี๋ยวพ่อโดนเล่น
คนละสไตล์ นะ โลนึงไม่แพงนะสำหรับคนที่อยากได้ปลาหมึกนะ รสชาติดี อันนี้ส่งมาจากสงขลานะ รสชาติดีตัวใหญ่ โลนึงไม่แพง ผมสั่งมาลองก่อน
นี่นะทุกคน อันนี้คือคนถ่ายนะ
ครึ่งโล
รู้ไหม
เป็นไงไฟ
คนถ่ายแล้วก็คนชมด้วย
แต่สูงไฟขึ้นนิดนึงนะ ไฟมันอ่อนไปหน่อยเดี๋ยว
ตรงนี้ คน
สวัสดี
มาแนะนำตัว
สวัสดีครับผมชื่อชาดำ
ผมสั่งใน รู้สึกว่าจะเป็น Shopee นะ
หนึ่งนาทีสิบแปดแล้วเด้อ
สั่งใน Shopee อ่าโอเค เดี๋ยวขอตัวย่างปลาหมึกก่อนครับ คนที่สนใจนะครับ สั่งปลาหมึกแห้งไปปิ้งย่างนะ หรือว่าเป็นของขวัญของฝากนะ ให้กับผู้หลักผู้ใหญ่นะ ใครยังไม่รู้จะซื้ออะไร ปลาหมึกครับ ร้านนี้เลย <coughs> ตามลิงก์ที่ผมจะแปะให้นะครับ รับรองว่าอร่อยเด็ดถูกใจแน่นอนครับผม โอเค ลาไปก่อน สวัสดีครับ